ด้วยซุปเปอร์ตีน ใส่ให้มันหมดจ้า เอาอย่าโฟกัสไปขวดเบียร์เด้อ เขาสิว่า <coughs> เดี๋ยวจั่งใดเฮาก็ เดี๋ยวต้มเลือดก็ได้เนาะค่ะเนาะ ต้มเลือด จุกๆ จ้า เคิ่งโล ซื้อมาโลนึงอะล่ะ แบ่งไว้ แบ่งไว้ถ้าไอ้ต้มยำตีนค่ะ เดี๋ยวรอมันสุกเด้อค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ถ้ามันน้ำมันเยอะจั่งใด เดี๋ยวสิได้ต้มเลือดนะคะ รอให้น้ำมันอันนี้ก่อน เอาอย่าโฟกัสไปขวดเบียร์เด้อ เขาสิว่า <coughs> เดี๋ยวจั่งใดเฮาก็ เดี๋ยวต้มเลือดก็ได้เนาะค่ะเนาะ ต้มเลือด ใส่ให้มันหมดเนาะ แซ่บๆ ข้นๆ เดี๋ยวเราจะเอาผักใส่ก่อน เราก็ใส่ มันก็เปื่อยอีหลีค่ะ ตีนไก่เปื่อยๆ เลย ใส่ตีนไก่ โอ้ เจ้าว่ามันสิหล่นบ่ ข้อยว่ามันสิหล่นเด้อ โอ้ my god god เป็นตาแซ่บแฮง ใส่ให้มันหมดเนาะ แซ่บๆ ข้นๆ เอาอย่าโฟกัสไปขวดเบียร์เด้อ เขาสิว่า <coughs> เดี๋ยวจั่งใดเฮาก็ เดี๋ยวต้มเลือดก็ได้เนาะค่ะเนาะ ต้มเลือด เอาอย่าโฟกัสไปขวดเบียร์เด้อ เขาสิว่า <coughs> เดี๋ยวจั่งใดเฮาก็ เดี๋ยวต้มเลือดก็ได้เนาะค่ะเนาะ ต้มเลือดด้วยซุปเปอร์ตีน ใส่ให้มันหมดจ้า จุกๆ จ้า เคิ่งโล ซื้อมาโลนึงอะล่ะ แบ่งไว้ แบ่งไว้ถ้าไอ้ต้มยำตีน จุกๆ จ้า เคิ่งโล ซื้อมาโลนึงอะล่ะ แบ่งไว้ แบ่งไว้ถ้าไอ้ต้มยำตีนค่ะ รอให้น้ำมันอันนี้ก่อน ใส่ให้มันหมดเนาะ แซ่บๆ ข้นๆ ค่ะ เดี๋ยวรอมันสุกเด้อค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ถ้ามันน้ำมันเยอะจั่งใด เดี๋ยวสิได้ต้มเลือดนะคะ รอให้น้ำมันอันนี้ก่อน จ้ะ กะสิใส่ โอ้ย โอ้ย ก็เป็นตาแซ่บแฮง จุกๆ จ้า ครึ่งโล ซื้อมาโลนึงอะล่ะ แบ่งไว้ แบ่งไว้ถ้าไอ้ต้มยำตีน เอาใส่ทีหลังนะจ๊ะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดนะคะ เดี๋ยวรอให้มันเดือด รอให้มันสุก น้ำมันก็สิบกลงจักหน่อยอยู่ โอ้ ไม่ค่ะ รอให้น้ำมันอันนี้ก่อน เอาใส่ทีหลังนะจ๊ะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดนะคะ เดี๋ยวรอให้มันเดือด รอให้มันสุก น้ำมันก็สิบกลงจักหน่อยอยู่ โอ้ ไม่ ต้มเลือด เอาใส่ทีหลังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าปรุงรสแล้วค่ะ จ้ะ กะสิใส่ โอ้ย โอ้ย อันนี้ตำเครื่องใส่หมดแล้วนะคะ มันก็เดือดแล้วเนาะ เดือดได้ที่แล้ว เดี๋ยวสิได้เอาตีนไก่ที่ต้มไว้เนาะค่ะเนาะ เอา อย่าโฟกัสไปขวดเบียร์เด้อ เขาสิว่า <coughs> เดี๋ยวจั่งใดเฮาก็ เดี๋ยวต้มเลือดก็ได้เนาะค่ะเนาะ ต้มเลือด เดี๋ยวเฮาจะเอาผักใส่ก่อน เอา อย่าโฟกัสไปขวดเบียร์เด้อ เขาสิว่า <coughs> เดี๋ยวจั่งใดเฮาก็ เดี๋ยวต้มเลือดก็ได้เนาะค่ะเนาะ ต้มเลือด น้ำมันคือสิบกอยู่จักหน่อย เดี๋ยวรอให้น้ำมันบกก่อน เดี๋ยวเราจะเอาผักใส่ก่อน ด้วยซุปเปอร์ตีน ใส่ให้มันหมดจ้า อันนี้ตำเครื่องใส่หมดแล้วนะคะ มันก็เดือดแล้วเนาะ เดือดได้ที่แล้ว เดี๋ยวสิได้เอาตีนไก่ที่ต้มไว้เนาะค่ะเนาะ จ้ะ กะสิใส่ โอ้ย โอ้ย จุกๆ จ้า ครึ่งโล ซื้อมาโลนึงอะล่ะ แบ่งไว้ แบ่งไว้ถ้าไอ้ต้มยำตีน น้ำมันคือสิบกอยู่จักหน่อย เดี๋ยวรอให้น้ำมันบกก่อน จุกๆ จ้า ครึ่งโล ซื้อมาโลนึงอะล่ะ แบ่งไว้ แบ่งไว้ถ้าไอ้ต้มยำตีนจ้ะ กะสิใส่ โอ้ย โอ้ย เอา อย่าโฟกัสไปขวดเบียร์เด้อ เขาสิว่า <coughs> เดี๋ยวจั่งใดเฮาก็ เดี๋ยวต้มเลือดก็ได้เนาะค่ะเนาะ ต้มเลือด ต้มเลือด เอาใส่ทีหลังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าปรุงรสแล้วค่ะ อันนี้ตำเครื่องใส่หมดแล้วนะคะ มันก็เดือดแล้วเนาะ เดือดได้ที่แล้ว เดี๋ยวสิได้เอาตีนไก่ที่ต้มไว้เนาะค่ะเนาะ จ้ะ กะสิใส่ โอ้ย โอ้ย โอ้ เจ้าว่ามันสิหล่นบ่ ข้อยว่ามันสิหล่นเลยข้อยว่า โอ้ my god อันนี้ตำเครื่องใส่หมดแล้วนะคะ มันก็เดือดแล้วเนาะ เดือดได้ที่แล้ว เดี๋ยวสิได้เอาตีนไก่ที่ต้มไว้เนาะค่ะเนาะ จ้า เนื้อปลาแบบตัวใหญ่มาก ข้นๆ เลย แซ่บๆ น้ำมันคือสิบกอยู่จักหน่อย เดี๋ยวให้รอให้น้ำมันบกก่อน เอา อย่าโฟกัสไปขวดเบียร์เด้อ เขาสิว่า <coughs> เดี๋ยวจั่งใดเฮาก็ เดี๋ยวต้มเลือดก็ได้เนาะค่ะเนาะ ต้มเลือดแล้วค่ะ รอให้น้ำมันอันนี้ก่อน ค่ะ เดี๋ยวรอมันสุกเด้อค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ถ้ามันน้ำมันเยอะจั่งใด เดี๋ยวสิได้ต้มเลือดนะคะ น้ำมันคือสิบกอยู่จักหน่อย เดี๋ยวให้รอให้น้ำมันบกก่อน คนชอบกินตีนเนาะค่ะเนาะ ใส่ตีนนะจ้า เนื้อปลาแบบตัวใหญ่มาก ข้นๆ เลย แซ่บๆ ต้มเลือด เอาใส่ทีหลังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าปรุงรสแล้วค่ะ ตีนไก่ต้มไว้เปื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ โอ้ จักไผพาข่อยว่าใส่ซ้อนมันสิเปื่อย <laughs> ผู้เฒ่าพาว่าข่อยก็ใส่ซ้อนเสย แม่นบ่บุ น้ำมันคือสิบกอยู่จักหน่อย เดี๋ยวให้รอให้น้ำมันบกก่อน บ่ทันได้ใส่เลือดก็ใส่ เดี๋ยวรอให้มันน้ำมันบกจักหน่อยเนาะค่ะ ก็สิเอาเลือดใส่เนาะค่ะเนาะ เลือดใส่แล้วจักหน่อยเฮาก็สิอันนั้น จ้า เนื้อปลาแบบตัวใหญ่มาก ข้นๆ เลย แซ่บๆ เอา อย่าโฟกัสไปขวดเบียร์เด้อ เขาสิว่า <coughs> เดี๋ยวจั่งใดเฮาก็ เดี๋ยวต้มเลือดก็ได้เนาะค่ะเนาะ ต้มเลือดแล้วเราก็ใส่ มันก็เปื่อยอีหลีค่ะ ตีนไก่เปื่อยๆ เลย ใส่ตีนไก่ ตีนไก่ต้มไว้เปื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ โอ้ จักไผพาข่อยว่าใส่ซ้อนมันสิเปื่อย <laughs> ผู้เฒ่าพาว่าข่อยก็ใส่ซ้อนเสย แม่นบ่บุ จ้า เนื้อปลาแบบตัวใหญ่มาก ข้นๆ เลย แซ่บๆ เดี๋ยวเราจะเอาผักใส่ก่อน